วิรัช รัตนเศรษฐ์เนี่ย เป็นนักการเมืองรุ่นเก่ารู้จัก
อืมอืม
การพูด เพื่อให้ตอบคำถาม มันจงใจถึงขนาดมันชัดขนาดนั้น ดูยังไงก็ไม่เนียน
ใช่
อมยิ้มอยู่ นะครับและก็การพูดในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้ว เป็นการพูดเพื่อให้เกิดการปฏิเสธ
อืม
เพราะใช้เบอร์อย่างวิรัชซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย และก็เป็นอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าที่เขาโดนคดีเขาโดนในขณะเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะ
ในยุคเพื่อไทย ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอกระดานทางการเมืองที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย เดินมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็คือหมายความว่าการที่ไม่ตอบคำถามเรื่องการจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ยอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่ถาม คือพูดง่ายๆว่าถามกินข้าวแล้วยังตอบว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาตินั่นแหละ
อืม
ไม่การตอบที่ไม่ตรงคำถามมาตลอดระยะเวลา
ค่ะ
พอเดินไปถึงจุดหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังว่า แรงเหวี่ยงทางการเมืองเขาต้องการความชัด
อืม
เพราะฉะนั้นซีกอนุรักษ์นิยมซีกรั้วสูงตึกสูงเนี่ยนะ พวกนี้ก็แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปที่พลเอกประยุทธ์ หรือไปที่บางส่วนไปที่ก้าวไกล
อืม
ซีกฝากฝั่งนี้นะครับฝากฝั่งเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยเนี่ย พอไม่ตอบคำถามของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนที่สุดเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความเสียหายอันเนี้ยก็ตกอยู่กับพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย ยิ่งถ้าเดินใกล้วันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ อย่าว่าแต่แลนสไลด์เลย ไม่รู้ว่าแลนสลบสไลด์หรือเปล่า เพราะเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่คนเขามีความรู้สึก เวลาตอบคำถามต้องหยุดคิดตลอดเวลาต้องใช้เวลาตอบตลอดเวลาเนี่ย มันอึกอักอึกอัก ซึ่งถามเรื่องอะไรก็พวกพอถามเรื่องนี้อึกอักอึกอักกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเคลียร์เพื่อความกระจ่าง แต่ต้องลงมือจากฝ่ายใคร ดูการยืนของวิรัชที่พูดตั้งแต่ในรายการโทรทัศน์จนกระทั่งยืนสัมภาษณ์เนี่ย จนกระทั่ง นายกทักษิณตอบวิรัช
อืม
ทุกอย่างนี่เหมือนถามมาตอบไป เพราะฉะนั้นโดยพฤติกรรมพฤติการเนี่ย สองคนนี้เถียงกับผมได้นะ แต่ผมเชื่อว่าพวกนี้เนี่ย เป็นพวกโรงเตี๊ยม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าดูภาษากายที่เห็นและดูลักษณะการตอบ ของทักษิณเนี่ยซึ่งตอบผิดแผกแตกต่างไปนะรอบนี้ผมมองว่า มีการเขียนบทให้อะมีการเขียนบทและทักษิณพูดตามซึ่งไม่ใช่ในสายทักษิณนะแต่ว่าอันเนี้ยในความเห็นผมเนี่ยมันกลายเป็นตัวย้ำดิวเลย เนี่ยย้ำเลย ว่าดิวกันจริง
เพราะว่า คนเขาก็นินทานะ
อืม
มันตัวประกันเยอะนี่
เออ
เอา เรื่องที่ดินเลขาธิการพรรคก่อนไหม
อ๋อ
เออ
เอาเรื่องที่ดินวางก่อนไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือในทางการเมืองที่เดินอย่างไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย เรื่องนี้ไม่เตรียมมันไม่เร็วขนาดนี้หรอก
ใช่ใช่ใช่เออ
มันเตรียมมันออกอาการ
เห็นเห็น เห็นได้นะ
สีหน้านี่นะครับสีหน้าคนที่ถามคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันอมยิ้มแววตาเนี่ยมันเห็นอยู่ตลอด
เออ
ภาษากายอธิบายหมด
<laughs>
ไอ้คนที่ตอบนี่นะครับก็ตอบแบบฉับฉับฉับข้อแรกก็โกหกเลย
เออ
ผมไม่มีอำนาจในพรรคเพื่อไทย
<laughs>
นะครับพี่น้องหมอชลน่านมีอำนาจครับ
เออ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับ เขาเห็นแล้วไง
อืม
และก็มีพลานุภาพเห็นผลทันตาไงว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นความลับรอจับกันหลังเลือกตั้งไง
อืม ใช่ใช่
แต่ว่ามันแดงก่อนเนี่ยมันชัดมาก่อนมันไม่นั่นก่อน
อืม
อืม
และก็จะชิบหายไม่ถึงวันเลือกตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้กันไปก่อน
เออ
แต่อย่าลืมนะ
อ๋อ
เงื่อนไขตัวประกันเบญจภาคียังเต็มหมดนะ
ใช่ใช่
เรื่องยุบพรรคนี่ก็จ่อนะครับ
จะเออ
และก็เห็นท่วงทำนองดูว่า คนที่ถูกร้องเข้าไปพูดตอนหลังนี่ระมัดระวังตัวหมด ผมไม่ใช่พูดในนามพรรคพรรคได้พูดเอาไว้ว่า
อืม
เออ
ซึ่งขณะที่เขาร้องไม่มีถ้อยคำอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีบัญชี กว่า40คนในกรณีที่นะ
อืม
ที่ยื่นให้กับปปช.
ค่ะ
หลากหลายพรรคการเมืองนะ และ เรื่องอื่นๆจ่อกันไปหมด ยิ่งกว่าแฟ้มเขาเรียกว่าแฟ้มอาชญากรอาชญากรรมทางการเมืองทั้งหลายเนี่ย ที่รอสำแดงผล เพราะฉะนั้นพลเอกประวิตรไม่ต้องตอบคำถาม
อืม
อืม
ก็ให้วิรัชชงทักษิณตอบ
อืม
อืม
จบ
ใช่
แต่ไม่จบจริง แต่ว่าผมต้องบอกว่าให้ประชาชนช่วยกันเชื่อ
อืม
เพราะ พอไปทำอีกอย่างหนึ่งนั้น ที่ยังไม่ได้ตอบคำถามอีกคำถามที่ไม่ยกตำแหน่งนายกให้ป้อมเนี่ยนะ ไม่โง่ไม่โง่ที่จะยกให้ป้อมที่ผมอธิบายไปแล้วว่าโง่ตามลำดับ จะจับมือตั้งรัฐบาลกันไหม จะจับมือกันตั้งรัฐบาลไหม อาจารย์สุขุมก็บอกว่าถ้า เอาประวิตรขยับออกคนเนี่ยก็เหมือนพรรคไทยรักไทยเลยนะ รวมกันเข้ามาเนี่ย
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือว่า มันมีเรื่อง เพราะโดยพฤติกรรมไม่อยู่กับร่องกับรอย คนที่ออกมาการันตีเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องสุดซอยเนี่ย สัมภาษณ์3 ครั้งไม่เหมือนกันเลย อย่าถามเรื่องจุดยืน แต่ต้องบอกว่า อยู่ที่ว่าเจ้าของพรรคนี่ เขาให้ยืนตรงไหนต่างหาก ดังนั้นเนี่ยนะครับ การไม่พูดความจริงตั้งแต่ต้น คือนายกทักษิณไม่ต้องพูดข้อหนึ่ง ว่าผมไม่ได้มีอำนาจในพรรคเพื่อไทย เพราะเริ่มต้นโกหกอยู่แล้ว แต่ดีว่าท่านยังไม่โกหกว่าผมไม่ใช่นายกทักษิณ <laughs> ก็เหมือนกัน
เออ
เห็นไหมการสตาร์ทด้วยการโกหกเนี่ย คือไม่ต้องสงสัยข้อ2ข้อ 3 พอเปิดมามันก็โกหกกันตั้งแต่ข้อแรกแล้ว
ใช่ใช่ เออ
ทั้งหมดคือผลก่อนวันที่14เพราะฉะนั้นเราต้องจับได้ไล่ทันว่าการกลับมาของนายกทักษิณเพื่อการรับโทษ ถ้าไม่กลับก่อน14 พฤษภาเนี่ย หลอกล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ได้อธิบายได้เสียงมากและจะได้กลับก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เสียงมากและกลับเพื่อว่า เหตุที่ไม่กลับเพราะไม่กลับเอง เหตุที่ไม่กลับเองเพราะกลัวติดคุกไงไม่ต้องการติดคุกแม้แต่เพียงวินาทีเดียวประกาศว่าจะกลับอย่างเท่ๆครั้งนี้ประกาศ ว่าจะกลับมาติดคุกก่อนหน้านี้ว่าตายไปไม่ต้องเผาให้เก็บศพเอาไว้ เพราะว่าต้องพ่วงต้องมีสร้อยเพราะว่าพูดกลับบ้านแล้วคนจะไม่เชื่อ
อืม
มันต้องหามุกใหม่ๆซึ่งความจริงเนี่ยนะครับ เรื่องการประกาศติดคุกเนี่ย ถ้าคนเรามีความเชื่อเรื่องกระบวนการ จริงอยู่ตัวเองอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมมีความรู้สึกได้
อืม
แต่ว่าเมื่อศาลตัดสิน ก็เดินเข้าอย่างสง่างาม ทุกคนมีความรู้สึกกันทั้งนั้น แต่ว่าการไม่พร้อมจะรับโทษ
อืม
ทำไมคนอื่นเขารับได้ลูกน้องท่านเนี่ย99 ปี
อืม
นะครับติดนะครับแม้ว่าจำคุกสูงสุดไม่เกิน50เขายังกล้าติดบุญทรงที่48วัฒนา99คนอื่นนี่เยอะแยะมากมายไปหมด แต่ว่าพ่วงเพื่อสร้างความเชื่อสร้าง อารมณ์ว่า พร้อมจะเข้ามาติดคุก เพื่อกระแทกแรงให้เกิดปรากฏการณ์แลนสไลด์ เป็นการหวังผลเฉพาะหน้าถ้าคนไม่จับได้ไล่ทันก็คิดว่าครั้งนี้เอาจริงละครั้งนี้เอาจริงละทำท่าละทำท่าละ และผมก็เชื่อว่านี่นะครับก่อนวันที่14พฤษภาก็มาใกล้ๆเนี่ย
อืม
ก็จะทำท่ามา ถ้าพี่น้อง เลือกพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์
อืม
310เสียง
อืม
จะได้ผมกลับบ้าน นี่มายืนจ่ออยู่แล้วเนี่ย ห่างไม่กี่กิโลเนี่ย <laughs> แล้วพอเลือกตั้งเสร็จพอได้คนก็ไปห้ามว่าจะกลับมาวุ่นวายเดี๋ยวเขาฆ่าเอา
อืม
ติดคุกก็ตายมายังไม่ทันถึงคุกอาจจะถูกฆ่าก็ได้
ใช่
สร้างจินตนาการกันไปหลังจากนั้นก็ต้องแพทย์เรียกไปพบตัวร่างกายสุขภาพไม่ดีนู่นนี่นั่น มันเป็นหนังเก่า และก็ไม่แฟร์กับประชาชนอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าตัวเองต้องการประสงค์จะรับโทษเนี่ย ไม่ให้เกิดปัญหากับลูกที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยถ้าต้องการให้ลูกเป็นนายกจริงเนี่ย
อืม
ก็เข้ามาก่อนการเลือกตั้งก่อนจะตั้งรัฐบาล ท่านติดคุกราชทัณฑ์ดูแลยิ่งกว่าไข่ในหินอีกนะผมจะบอกให้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนั้น การกลับบ้านแต่ละครั้งอย่างที่ผมบอกว่าต้องแลกทั้งชีวิตพี่น้องคนเสื้อแดงและประชาธิปไตย
อืม
ครั้งนี้ต้องการแลกเรื่องแลนสไลด์ มันไม่แฟร์กับประชาชนอะไรเลย
ใช่
ทำจริงสักครั้งสิครับ
อืม
ให้คนเขาได้เคารพนับถือว่าอย่างน้อยที่สุด ว่าเป็นมีความเป็นลูกผู้ชายพอ นะครับผิดก็คือผิดนะครับแม้ว่าไม่เห็นด้วยการตัดสินแต่น้อมรับชะตากรรม
อืม
เดินเข้าเรือนจำอย่างสง่างามแบบที่ผู้นำทั้งโลกเขาเดิน
อืม
คนอื่นเขาเดินเข้าหลักประหารเนี่ย
อืม
ยังตะเปล่งวาจาประชาธิปไตย เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญยังเดินเข้าหลักประหารด้วยความสง่างามอันนี้เดินเข้าเรือนจำมันจะเป็นอะไรไป
อืม
อืม
และที่พูดได้เพราะผมเข้ามาแล้ว5 ครั้งเนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเครื่องมืออย่าเอาความรู้สึกของประชาชนมาเป็นของเล่นอยู่ตลอดเวลา